ถามว่าทำไมเรายังไม่กลับบ้านทำไมคุณกันเป็นเดือนๆมาอยู่ชายแดนทำไมข่าวมันก็เงียบแล้วคุณกันยังมาอยู่ตรงนี้อีกเหรอ ผมเป็นคนไปสุดผมเป็นคนทำสุดเวลาทำอะไรทำสุดทำจริงช่วยเต็มที่นะครับ ไอ้คนที่พูดอะคุณไม่เข้าใจ คุณบอกว่าผมเข้ามาทำให้มายุ่งเหยิงกับระบบ ทหารถูกฝึกมาให้อดทน คุณพูดอย่างนี้แปลว่าคุณไม่เข้าใจ ถ้าคุณบอกว่า ทหาร นะผมเข้ามายุ่งเหยิงอยู่ในระบบ นั่นคือสิ่งที่คุณเห็นว่าทหารเขานอนเตียงสองชั้นมีพัดลมแต่ที่นี่ไม่ใช่ชายแดนเขาไม่มี แล้วการที่คุณพูดแบบนี้คือต้องการให้ผมออกไป จากการเข้ามาช่วยเหลือคนพวกนี้ ผมถามว่าคนที่อยู่ ชายแดนคนที่ปกป้องประเทศเรา ต้องอยู่อย่างผุพังเหรอ ต้องอยู่แบบลำบากเหรอ คนพูดไม่ละอายใจเหรอครับ คุณนอนอยู่บ้าน มีบ้านให้อยู่ มีแอร์เย็นๆมีเตียงให้นอนมีห้องน้ำให้เข้าอย่างดี แต่คนที่ปกป้องประเทศให้คุณปกป้องชายแดนให้คุณ นอนอย่างโคตรลำบากใช้ชีวิตอย่างอัตคัดความพร้อมไม่มี เรามาทำให้ ไม่ดีหรอครับ